รถสามล้อยอดนิยมบรรทุกได้ 500 กิโลจดทะเบียนได้ผ่อนได้ Smarty 130 Pro คันนี้ครับ เอาละครับ ผมได้ขับรถ Smarty 130 Pro ของ Sumota แล้วนะครับ ขอรีวิวให้ดูนะครับ ตั้งแต่โฉมหน้าแรกเลยนะครับ เป็นโฉมของ Angry Bird นะครับนะฮะเห็นตาไหมครับ ตากับ Angry Bird รวมทั้งก็เป็นล้อทองด้วยนะครับ อันนี้เป็นระบบดรัมเบรกนะฮะสำหรับล้อเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใหญ่กว่าโรม Smarty ธรรมดาเนี่ยนะฮะเป็น 4.0-12 นะครับ ทั้ง 3 ล้อเหมือนกันหมดนะครับเบาะใหญ่นะครับนั่งสบายนะครับหลังคานี่กันแดดกันฝนได้นะครับ เวลาขับแล้วเย็นสบายนะครับ ส่วนกระบะนี่ก็ใหญ่โตมโหฬารนะ 1.1 เมตร ความกว้าง ความยาวนี่ 1.6 เมตร สามารถบรรทุกสินค้าได้ถึง 500 กิโลกรัม เป็นกระบะเปิด 3 ด้าน ฝาเรียบ กระบะนี่แข็งแรงนะครับ เป็นเหล็กลอนนะครับ หนาประมาณ 1.5 ถึง 2 มิลนะครับ พื้นกระบะตีนไก่นะครับ ตัวคอนโซลเนี่ยนะฮะแฮนด์กว้างนะฮะแฮนด์แบบฮาร์เลย์กว้างนะครับ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยน้ำมันจะฉีดจากตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นแตรนะครับ ไฟซ้ายไฟขวา อันนี้เป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ สีฟ้าเนี่ยแต่ ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำ ตัวนี้เป็นไฟกระพริบไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบขอทาง ตัวนี้เป็นตัวโช้คนะครับ โช้คเวลาเครื่องเย็นอะไรเงี้ยก็โช้คตรงนี้มาก็จะเครื่องติดง่ายขึ้นโช้คหัวเทียนนะครับทำให้วาล์วของคาร์บูเรเตอร์มันเปิดมากขึ้นนะครับมันก็ติดง่ายส่วนตัวนี้คือพัดลมนะฮะเครื่องรู้สึกร้อนเราก็เปิดพัดลมนะครับช่วย หรือมีอีกวิธีหนึ่งตรงนี้ก็คือถังพักน้ำถังพักน้ำถ้าขับไปไกลๆแล้วก็ใส่น้ำแข็ง pre-cooling ก่อนเลยก่อนขับทางไกลก็ใส่น้ำแข็งไปสัก 3-4 ก้อนก่อนความร้อนจากเครื่องยนต์จะได้ถ่ายมาที่นี่ได้นะจะได้ไม่ร้อนมากเบรกนี่สำคัญนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะต้องเบรกไว้ตลอดนะครับนี่คือการเบรก3ล้อนะครับไม่ใช่เบรกล้อหน้าหรือล้อหลังนะเบรก3ล้อพร้อมกันแล้วเวลาจะใช้งานหนักบรรทุกหนักขึ้นสะพานขึ้นเนินขึ้นเขาหรือลงสะพานลงเนินใช้เกียร์ slow นะครับใช้เกียร์ slow ในยามคับขันเท่านั้นแม้ว่าปกติเราจะไม่ใช้เกียร์ slow เพราะเกียร์ slow เนี่ยความเร็วจะลดเหลือ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าทางเรียบถ้าเป็นเกียร์ปกติจะได้ถึง 50 กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงความเร็วนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังเป็น auto clutch นะครับตัวนี้ตบเกียร์ตบที่ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 ได้เลยนะครับมี 4 เกียร์ช่วงล่างก็ใช้เพลาขนาดใหญ่นะครับ10/36 นะครับแหนบ5แผ่นขึ้นไปนะครับรถ Sumota เนี่ยทุกคันเสริมแหนบเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์เป็นแนวนอนนะฮะเป็นระบบหม้อน้ำระบบน้ำวนนะครับเครื่องยนต์ 130 ซีซีปริมาตรกระบอกสูบ 129 ซีซีนะครับถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะฮะถังน้ำมันเนี่ยเติมได้ 10 ลิตรนะครับนี่นะครับเวลาเราจะเติมน้ำมันเราก็เติมที่ทองทอนี้นะครับเติม 91 แก๊สโซฮอล์หรือ 95 ก็ได้นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือเปิดสวิตช์เกียร์จะอยู่ที่หมายเลข0นะฮะก็คือเกียร์ว่างนั่นเองอันนี้ต้องมีน้ำมันนะฮะต้องมีน้ำมันก่อนนะดูว่ามีน้ำมันหรือเปล่านะครับเติมน้ำมันให้เต็มนะครับอันนี้เติมน้ำมันให้เต็มเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นเบรกมือหรือจะเหยียบเบรกนี่ก็ได้นะครับได้2อย่าง ถ้าไม่เหยียบเบรกนะครับก็ขึ้นเบรกมือไว้นะครับขึ้นเบรกมือไว้ปุ๊บเราใช้นิ้วเดียวนะฮะกดทางขวามือนะครับนิ้วเดียวนะครับ กด ติดแล้วครับ ไม่ต้องไปเร่งนะฮะ ก่อนที่จะสตาร์ทไม่ต้องไปเร่งนะครับ สตาร์ทให้ติดแล้วค่อยมาเร่ง
ครับ
นะครับ สตาร์ทติดแล้วค่อยมาเร่งสตาร์ทติดแล้วทำไงต่อครับสตาร์ทที่2เท้าซ้ายเนี่ยเราตบเกียร์เกียร์ทั้งหมดมี4เกียร์นะฮะ เกียร์หน้า1 2 3 4นะฮะข้างหลังเป็นเกียร์เป็นการ change เกียร์นะครับก็ตบเกียร์หนึ่งปุ๊บ ตบเกียร์หนึ่งครับมาดูที่จอครับ จอก็กลายเป็นหมายเลขหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับ
จอกลายเป็นหมายเลขหนึ่งก็สามารถที่จะ เคลื่อนที่รถได้เลยครับเกียร์หนึ่งเคลื่อนที่รถได้เลยนะหรือจะถอยหลังถอยหลังใช้ตรงนี้ครับ ถอยหลังตรงนี้ก็คือ ยกขึ้นมาถอยหลังจะมีเสียงเตือนนะฮะตูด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 เนี่ยนะแล้วก็ถอยหลังได้เลยครับ
ถอยเลย เนี่ย
แบบนี้ครับถอยหลังเสร็จแล้ว เมื่อเรา จะจอดนะแล้วก็ตบตบตบหลังก็ให้เป็นศูนย์นะครับ เมื่อกี้เกียร์หนึ่งใช่ไหมเกียร์หนึ่งตบหน้า change เกียร์ตบหลังกลายเป็นศูนย์ฮะกลายเป็นเกียร์ว่างเนี่ยมาดูที่จอได้ครับเป็นศูนย์นะฮะ เป็นศูนย์ฮะ นะครับเอาละครับ ถ้าสนใจจริงๆ ติดต่อทักไลน์มาที่ผมได้ แล้วมาพบผมตัวต่อตัว ท่านต้องการรถประเภทไหน ต่อเติมยังไง ติดประตูติดแอร์ หรือจดทะเบียนยังไง มาคุยกันครับ เดินมาที่ออฟฟิศที่ท่าข้าม28/1ครับ @Sumota ครับผม